ดีครับ วันนี้บ้าน บ้านสวนจอมยุทธจะมาทำภารกิจที่จะจับปลาตรงนี้นะครับ
อืม
ซึ่งจะเป็นมากๆแล้วเจ้าหมีเจ้าเสือก็หาด้วยนะครับนี่
เอาเคียวมาสิ เคียวสั้นอยู่ไหน
จับได้ไหมลูก เออจับหัวมัน โอ้ นี่ ฝีมือน้องจอมยุทธ
อือหือ
ปลาสลิดใช่ไหม
เอ้ยมันเหมือนปลาหมอมากเลยอะนี่
เออ นี่เป็นยังไง
อู้ตัวเบลอเลยอะ
อันนี้กำลังทำปั้นดินอยู่เนาะปั้นปูดิน
อ้าตัวเบลอมากอ้ออ่ะโอ้
โอ้เอาใส่ทั้ง
โอ้
นี่
กับหมอเล็ก
ปลาหมอน้อย
ปลาหมอน้อย
อืม
เมื่อกี้ลูกได้ปลาหมอตัวยังใหญ่เลยเนาะ
เหรอ
ใช่
อืมเอา
ตัวเบลอไหม
เบลอเลย นี่ นี่ไอเสือ ไอเสือแกเห่าทำไม เอ้า แกบอกว่ามีปลาเหรอ โอ้ ไอเสือนี่ฉลาดจริงๆ โอ้ไหนได้ปลาช่อนตัวใหญ่ เก่งมากไอเสือเก่งมาก เดี๋ยว นี่ ปลาเจ้าเสือ เสือมันเป็นหมารู้ภาษา
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหน
มันมีปลาอยู่ในนี้
ไอเสือนี่
มีปลาอยู่ในนี้ปลาช่อนเลย
ไหน
ไหน
นี่
ไหนลูก
เนี่ย
โอ้ไหนกลับมา
นี่ โอ้
โอ้
ตัวเท่ากันเลยอะ
โหจะเท่ากันยังไงของไอเสือตัวใหญ่กว่า
โอ้หากินสู้ไอ้เสือไม่ได้ว่ะ
ใคร
นี่นี่ปลา
เสือมันฉลาดเนาะ
เอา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 
เอา
หาย
เอา
อดเลยอะเออ
ปลากระดีปลากระดีเยอะแยะเลย
เสือมาช่วยหา แกฉลาดมากเลยเจ้าเสือ
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยเสือช่วยพี่หน่อยช่วยช่วยหาปลาเมื่อกี้มันเป็นรองเท้าไอ้เสือ
ได้ไหมได้ไหมโอ้โห
ได้แล้วครับ
ปลาช่อนปลาช่อนช่อนมันจะหนีขึ้น
นี่
ไหน
นี่ลูกเสือจับตรงนี้เลย
โอ้ ปลาทองกลายของจอมยุทธอ่ะ
เอ๊ะจะมีใต้ปลาตองไป
เออ เก่งมากครับ
โอ้ย
เนี่ยตัวเบลอเลย
ดูดูดูเขาดมกลิ่นได้นะ เออ
ตัวใหญ่นี่เสือได้เหรอ
ตัวใหญ่เสือได้
เสือได้ เฮ้เสือรู้จักหาปลาเว้ย
เก่งมาก เดี๋ยวให้รางวัลนะ เดี๋ยวให้รางวัลเป็นหมูเลยนะไหมอ่าปากกาแม่ลูกเจอปลากระทงหัวทิ่มอยู่ตรงนี้
อืม อืม
แม่ปลากระทงหัวทิ่มอยู่ตรง นี้แม่เนี่ยมันหัวทิ่มอยู่ตรงเนี้ย
ครับ อ๋อจับเลยจับใส่ถัง นี่
นี่ไงมันหัวทิ่มอยู่ตรงเนี้ย
นี่ในถัง
แม่มันหัวทิ่มอยู่ในนี้เนี่ย
ครับ
เออหัวทิ่มเลยออกมา
ดูดูเดี๋ยวจะ
ได้ได้
เดี๋ยวจะดูผลงานได้เสืออีกนะ
โอ้เลยอะต้องเลยอะแม่
ไหนมันอยู่ตรงไหน
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วก็วิ่ง
กระเป๋าปลองตัวเองแล้วเนี่ย
ฮะ
ไหนจำยุทธของจำยุทธปลาอะไร
โอ้ยเจ้าหยุดป้ามันขึ้นมาเทิงพี่มาอยู่พี่ล่ะป้า
นี่ นี่จำยุทธเอาเร็วลูกนี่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 
ไหน
นั่นนะ
นี่เหรอ
เออ
เอ๊ะกำนิดเจอบ้านนอนหายแงกอ้ยู่เนี่ย
เอ้ยพี่เล็กน้อยเอ ย อยู่ในป่าสิล่ะ
หายแงกอยู่เนี่ย
เออเอาไปใส่ถังเร็วๆเดี๋ยวได้จับตัวอื่นนี่ตัวอื่นลอยขึ้นมาแล้วเนี่ย
บวกข้างสุกหลาย
ไอ้เสือน่ะมัน
ได้เยอะไหม
ฉลาด
อู้
ได้ ได้แล้ว
เอาจำนี้อุ้ยอุ้ยไอ้เสือ เสือ เสือเอาออกมาแล้วปลาไล่ไอ้เสือไล่ปลาหนีออกมา
เลี้ยง โอ้ยเสือบาปักเป้า
เดี๋ยวให้ไงจะโซ่เหรอ
ถ้าเสือมันเจอบาปักเป้านี่มัน
นี่ตัวเดียวอะเสือได้
โอ้ยหาสัวเสือบ่ได้ตัวสั่น
กูอยากมาช่วยด้วยใช่ไหม
นั่นไงจำยึดปลาปลา นี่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 
ไหน เสือเก่งมากเลยฉลาดนะเจ้าเสือน้อย
จับจับจับ
เต็มเลย
ปะตอง
น้ำน้ำมันหมดระวังอ่ะ
อย่าไปยืนขวางน้ำ
อ่ะดูไอ้เสือดูฝีมือเขาปลาปลานี่ปลามันกระโดดหนีมาปลาตรงตาย
นี่นี่เอาเลือดเอาใส่ถังแล้ว
ไหน
เร็วตัวเบลเลอร์เลย
นี่นี่นี่ นี่นี่มาได้ปลาสลิด
โอ้นี่ปลาสลิด
ปลาสลิดครับปลาสลิด
เอาอีปลาต้องไปก่อน
เอากาย
โอ้ใช่ใช่นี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 ่ปลาเยอะๆเลยตรงนี้
แม่แม่ไปเหยียบบาบากระเบ้าทางไหมนี่เบาเบ้าเลนเลยปลากระเบ้าไหมอะ
อะไรนี่
ไหนไหน
ไม่เจอ
ใหญ่ไหม
โอ้โหนี่ปลาช่อน
ฉันฉันตัวเล็กเฮ้ย
ปลาตองไก่
นี่นี่ เอา
อืม
นี่ปลาช่อน
ฉันตัวเล็ก
จับดีๆ
อืม
เออไปใส่ถัง
แม่ต้องการปลาหมอ
เอาคู่มาเอาเอาอันนี้มา
โอ้โหปลาปลาสลิด
นี่นี่นี่ตัวหนึ่งเอา
ปูตัวใหญ่
เอามาเอามาเอามา
เอาก็มาจับเอา นี่ปูตัวใหญ่ยังยุดยุดเอามา
ไม่ว่าง
โอ้โหสองมือเลย ให้เราไปใส่ถังก่อน
กูอยากให้
อืม
อยากเจอ
โอ้ยไม่อยาก
นี่ปลาเข้ามาในสวิง
นี่แม่ก็ได้
นั่นนั่นนั่นปลาสลิด
โอ้ยลื่นลื่นลื่น
ปลาหมอตัวเล็กลูกหิน
เอาไปใส่ถังเลย
อุ้ยปลาตกตาย
ทิ้งปลาตองกายไว้ ลูกทิ้งปลาตองกายลูกฝากปลาตองกายไว้ตรงพระเอกพระเอกพ่อ
เอา อืมมาใกล้ๆที่ถังไกลๆไป
เพราะว่า
โอ้สลิดปลาตองกายเยอะมากเลย
อืมไหน
เนี่ยอยู่ในถังเนี่ยเห็นไหม
อืม อุ้ย
โอ้นี่นี่จอมยุทธนี่นั่นนั่นนั่นเร็ว
โอ้โอ้โอ้
ระวังดินมันจะพัง
นี่จอมยุทธไหล
พอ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 
โอ้ยปลาไหลออกมาเป็นสายเลย
ไหน
โอ้ปลาสลิดมีแต่แม่ใหญ่เลย
ไหนไหนไหน
ปลาสลิดใหญ่เต็มเลย
อะไรออกมาเป็นสายเลย
จอมยุทธระวังปลาขยงนะจอมยุทธ
นั่นไง
โอ้ อะไร
ปลาสลิดเยอะมากเลย
อะไร
นี่จับด้วย
สลิดเต็มเลยนี่มีแต่แม่ใหญ่
โอ้ปลาไหลเต็มเลย ว้าว
โอ้
ไหลไหลลงมาไหลเขาขึ้นมา
จอมยุทธดู
ไปจับ
โอ้
ให้ขัง
อืมนี่นี่แม่ปลาแม่สลิดนี่เดี๋ยว
นี่นี่นี่โอ้ปลาเต็มไปหมดเอ้านี่
มาจับตรงลูกนี่มันเต็มมากเลย
โอ้ต้องถ่ายไป
นี่นี่นี่
ลูกจับไม่ได้เนี่ย
จับไปเนาะ
มาดูตรงสวิงนี่
โอ้
จับไม่ได้เนี่ย
นี่
เต็มเลย
ไหนไหน
ครับ
ลูกจับไม่ได้มันก็
ปลาสลิด
เต็มเลยว่ะ
โอ้
โอ้
มีแต่แม่ใหญ่
อะ
ขับไปเรื่อยๆทำเลย
ใส่ใส่เดี๋ยวไปถ่ายจอมยุทธต่อ
ปลาสลิดมีแต่ตัวใหญ่นะครับ
อืม
เหลือถอย
โอ้
นี่นี่โอ้ยโอ้ย้โอ้ยไม่สไลเดอร์
เจอแล ว
นี่
เหลือถอย
คนถ่ายก็ได้
ว้าว
โอ้
โอ้ยอด
ว่ายน้ำเหลือกิน
มันคือปัน
ปู่มาช่วยทีเดียวลุง
โอ้เจ็บ
ได้เลย
ปลาสลิดกระโดดไป
มา โอ้โอ้โอ้มีถูกเข้าทุรักทุเล
จับได้ปลาอีกแล้ว
โอ้
มันหลุดมือไปแล้วอะแม่
จับจับ โอ้ยนี่แม่ยังจับมือเดียวแม่ยังได้เลยนี่จอมยุทธเห็นไหม
เฮ้ยแม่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 ไปโอ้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 
นู่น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 นี่จอมยุทธ
โอ้ ปิงเท้าตัวเบลอเลย
เฮ้ย
ฮะ
ปิง
วิ่งไหน
ปิงคราว
วิ่งเขาอุ้ยเขาเหรอ
นี่แม่จะเก็บได้สองตัวเลย
เขาไปยังไงแม่แม่เด้อเด้อ
ดูนี่ปลามันบืนเนาะ
เอาไปก่อนคำ
หลังข้าว
ถ้าเนี่ยมาอยู่ตัวนี้ก็พอได้
นี่ ทางนี้พี่เอกนี่มันจะ
แม่ลูกเจอแล้วลูกเจอแล้ว
อืม
โอ้คุณยายจำไม่เจอแล้ว นี่จำไม่เจอแล
มาเอาส้วิงมา
ว นี่
สวิงมาจับตัวนี้ก่อนสิคำ
นี่หยุดไปมือ
น้องมืออะไร
จับนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ลูก
เจ็บบอลเหรอ
อืม
งานง่ายงาน นั่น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 
เนี่ยเหรอ
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เห็นไหม
ตัวหนึ่ง
โอเคนี่
แม่ฝากไปตัวนึงโอ้ยปลาช่อนปลาช่อนปูปลาช่อนปลาช่อน
เต็มอยู่นี่
แม่ปลานั่นน่ะ
โอ้ยจะจับแล้วแม่จะมีมือได้ไงนี่ นี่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 โอ้ยข้างหลังตัวใหญ่ปลาอะไรโอ้โหโอ้อืม
อะไร
โอ้เบอร์สลิดเยอะเลย
มือฟางแล้วเนี่ย
เอาน้ำลง
ฮะ
แม่
มาเอาน้ำลงมา
ลูกฝากไป ลูกฝากไป
มันค่ำแล้วมันค่ำแล้ว
ลูกฝากไป
โอ้ปลาเยอะนะคะปลาเยอะ เยอะมากเนี่ยอืม
เอาเอา
โอ้ยนี่นี่นี่
โอ้ นี่ปลาสลิดในนี้
หลังตูจอมยุทธก็มี เมื่อกี้ปลาช่อนก็ยังไม่ได้
อืมจะได้อ่ะลูก
เอาจอจอมยุทธจับตัวไหนก็จับแล้วเร็ว
โอ้ปลาชักเกอร์
ๆอือ
อืมยา
ไหนจอมยุทธ
อุ้ยลูกจับได้บาตัวเบลอเลยเนี่ย
จับทีละกี่มือ
จับเลยจับ
โอ้
นั่นน่ะ
เลยทีนี้
ยโอ้โอ้
จับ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 เร็วแล้วมันจะค่ำแล้ว
โอ้
เอาเอาเอาเรียกมึงเอาไหมเนี่ย ดีลูกด้วย
ดีเข้าหน้าดิ
ดีลูกลูกเกือบกระดูกอุ้ยยาเร็วสู้ๆ
โอ้ เออพูดดีนะเด็กคนนี้
อ้ามิด
อันนี้ปลาสลิดเอาเอาสลิดก็เอาสลิด
ปลาช่อนก็เอาปลาช่อนเลย
อ่านี่มันมันอยู่ตรงนี้
ปลาช่อนตรงสองอ้าวสลิดเจอสองตัว
อืม
อ้าว
โอ้ยจะไม่รู้ทำอะไรลูก
นี่ไงป่าเต็มเลยจอมยุทธ
ปลาเต็มเลยปลาช่อนไปทางนู้นแล้ว
เนี่ยมา จับตรงนี้เต็มเลยแม่แม่แม่
อืม
ดูนี่ดูนี่ปลาเผลออยู่ตรงนี้ปลาเผลออยู่นะตรงเนี้ย
ปลาสลิดก่อน โอ๊ย
ตรงเนี้ยปลาเผลออยู่
ปูปู มีปลาช่อนนะ
เราจะ
โอ้ยปลา
ที่ปูอะ
จับมัน
ดุกปลาดุก
ปลาดุกหรือปลาช่อนไม่รู้
ปลาดุกระวังปลาดุกนะจอมยุทธนั่นน่ะสวิงมาหน่อยระวังปลาดุกนะจอมยุทธอืม
นี่นี่
อืมหลายตัวหน่อยหน่อยเอาสวิงมาหน่อยโอ้ยฝาขมานี่เนาะ
บุญญาบุญญานี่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 บุญญาบุญญา
จับจับเลย
นี่
นี่จำยศจับลูก
จับเลย
เฮ้ย
จับ
อ้าบุญญาบุญญา
นี่สามตัวนี่จำยุทธดูสิเนี่ย
นี่นี่อะไร นี่แน่
จับพี่น้องกันกันชัด
แน่ปลาดุกไปแสดงที่เราเห็นสัตว์
อุ้ยไปไหนละมันมีปลาตัวใหญ่อยู่นะพี่เอกนี่นี่นี่ปลาช่อนปลาช่อน
ไหนนี่
ได้ไหมได้ไหม
จอมยุทธระวังปลาดุกนี่นะ
ไหนปลาดุก
ฮะนี
อืม
ปลากระสงครับ
่
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยนี่ใช่ปลากระสงปลาจะแหลมๆครับ
นี่
ดูอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าแม่จะ
ยังรุดมืออยู่
มากเลย นี่นี่
ไหน นี่จอมยุทธปลาอะไรเนี่ยฮึบอุ้ยปลาทองไก่
อืมสลิดสลิด
มาตรงนี้
นี่ เดี๋ยวแม่
เดี๋ยว
หา
จะไปเหยียบ
หัวไม่มันมึนก่อน
ดูปลาดุก
ตี
ปลาดุกไม่เห็นเลย
บีบบัวให้มึนๆเลยเหรอ
แล้วค่อยจับ
ปลาดุกไม่เห็นเลย
ให้มันก่อนอืม
โอ้นี่ได้แล้ว
เอ๊ะปลาอยู่ข้างๆแม่
ไหน
อืม
แม่โผล่อยู่เนี่ย
ปลาดุกแล้วปู
อืม
โอ้ย นี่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 ปลาดุกตัวใหญ่
หืมไหน
นี่ปูไม่กล้าจับ
ตองไก่
หืมเดี๋ยวปลาดุกตัวใหญ่
อืมจะไป
นี่นี่นี่
โอ้
จับนะ
นะปลาดุก
แม
น้ำมันเยอะอ่ยู่โซบีสักหน่อยนึง
เห็นปลาดุกว่า
โอ้ยนั่น
ว้ายหลุดไป
เนี่ย
เอาเอา
อะไรลูก
อะไรลูกปลาดุกกับลูก
เอาน้ำออกอีกไหม
ว่าไงเจ้าเสือ
น้ำออกอีกไหม
เอ อปลาดุก
เอาเสียงตาเสียงขนาด
โอ้ย จะช่วยจับก็มือมือเดียวเสือช่วยแม่หน่อยสิ
เอา
เสือเก่งหรือเปล่าตัวเอง เสือจะกินปลาไหม
เสือบอก
เฮ้ยมีเสือบินไปเฮ้ยเสือบินไปอุ้ยอย่าดูเสือดูเสือดูเสือ
โอ้โห มันเก่งนั่นน่ะ
เฮ้ยมันบินได้ไงอ่ะ
อุ๊บนี่มันจับแม่จับเอง
ทำไมมือว่างหรอกมือไม่ว่างระวังจับปลาปักเป้านะ
อืม
นี่มือไหมเบิ่งมือ เบิ่งมือ เบิ่งมือ
จับจับจับ
อืม
หมดยัง
เบิ่งมือ
โอ้สลิดฮึบนี่
นี
สลิด่ สลิดเยอะสลิดเยอะมากนะครับ
อืม
ไล่ไล่ไล่
โอ้
ให้มันออกมา โอ้โอ้มีแรงกระโดด
วิ่งเข้าตา โอ้ยวิ่งเข้าตา
ดินเข้าตาเหมือนแม่เลย
อ้าโอ้แม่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 
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แม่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 
ปลาอะไรล่ะเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้าปลามันอยู่ตรงเนี้ยพี่เอก
เฮ้ยแม่ ลูกเจอบาตัวเนี้ยบาเนี่ย
นะตรงนี้ก็มี
แม่ลูกเจอบานี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาปลาตัวใหญ่ปลาอะไรเนี่ยอุ้ยนั่นนั่นนั่น
แม่ลูกเจอบาจ็อกเกอร์
อุ้ยปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
ฮะ
เอ้ยตายแล้ว
เจอบาจ็อกเกอร์
โอ้โยนไปโยนไป
ให้หมากินเถอะ
เออเอาไป นี่ปลาสลิด
คนที่เจอบาจ็อกเกอร์ให้หมากินเนาะ
ตัวหมอ
ลูกจะเอาบาจ็อกเกอร์ไปกินด้วยเนาะ
นู่น
เออช่อนมาช่อน
ไหนไหนใหญ่ไหม
แม่มาตรงน้ำบุญเร็ว
ช่อนมาช่อน มาช่อนมาช่อน
เอาเอาเอาให้ได้ เอาให้ได้
ไหนละเอ๊ะเอ๊ะ
ไหน โอ้ น้อยกว่าของพี่เสือนิดนึงนะ
เอาสู้ไอ้เสือไม่ได้ทั้งหมดเนี่ย เสือจับได้ตัวใหญ่ที่สุด
ไปเลยจุดหนึ่งคะแนน
นี่ ให้แค่หนึ่งคะแนนเหรอลูก
ได้อีกเสือนะเพราะว่า
อืมไปต่อ
ลูกจะให้ ลูกจะให้ที่หนึ่งเลยลูกว่า
ตัวใหญ่อยู่นี่ นี่อยู่สองตัวสามตัววะลูก
ที่หนึ่ง
มันอยู่ขี้ตมนี่
เสือที่หนึ่งเลยเราที่ศูนย์
เดี๋ยวอื่นจับไปอีก
ตอนนี้เรากำลังที่ศูนย์ใช่ไหม
ตะกอนบื้นไปผุนแล้วขึ้นตั้งผุนละ
ที่ เรากำลังที่สองอยู่เนาะเราที่สอง
อยู่นี่นะก็พอนะ
สองสอง
นี่ละอยู่ป่ามันหาบ่ได้มันขำ
มันได้ไหมอะพันดินไว้ลูกพันน้ำไว้
ไม่ใช่เลย
เมื่อกี้ปลาสลิดตัวใหญ่อยู่นะ
ไม่ใช่เลย
โอ้ยไม่ให้มันหนีไปไหนเนาะ
ไม่ใช่เลยเยอะ อยากดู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 ไม่ใช่เลย
ฟอสอยู่เมื่อกำแพงตั้งนาน
เอ๋มันแรงมาครับเนี่ย
สลิดใหญ่สลิดตัวใหญ่
โอ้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 อะไรปลาดุกบ่ปลาดุกบ่ปลาดุกบ่
ไหน สลิด
เออเออเออปลาดุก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 
ปลาดุกปลาดุก
เออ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 
ผลงานได้ปลาดุก
ไหนปู
ไปสั่งของแรง
นี่ตัวเล็กๆนี่
เออตัวเล็ก
เถอะ ไป
เดี๋ยวแม่จะช่วยกระทืบให้
โอ้น่ะไปเลยเยอะเยอะเยอะไม่เอาจับแล้ว
เอ้ยเจอปลาน้องเอี้ยง
จับโพด
ปลานกเอี้ยง
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
จับปะ
นี่อยู่นี่
ปลาน้องเอี้ยงปลาน้องเอี้ยงปลาน้อง
มาหาจับดอกนั่น
โอ้ยปลาดุกหน่อย
เอี้ยง ปลาน้องเอี้ยงคืออะไรอะไม่
น่ะปลาดุกหน่อยหลายตัวอยู่ที่โอ้ย
ไม่รู้อะ ปลาน้องเอี้ยง
หึคำเลยเว้ย
อืม
หลายตัวอยู่ยังเอาบ่เบิดดอกหลายตัว
อืม
อืม
เยอะ
มือเขามาเอาไหมไปจอมเย็บขึ้นค่ำแล้ว
โอ้
ไอ้ขึ้นแล้วเหรอ
อืม
อืม
ข้ามยังถามพ่อเอกอยู่
มืดแล้วมองไม่เห็น
ยังสว่างอยู่
แม่ปลากระดูกอยู่
ไหน
ลูกปลาเรียน
เออปลาตัวเล็กปล่อยมันไป เมื่อกี้มันมีปลาตัวใหญ่อยู่นะ ยังจับไม่ได้
ออกเนี้ยออกมันจับจับไม่ได้มันค้ำไม่งงให้มันล่องมากมืออื่นก็เอาอีก
เดี๋ยวค่อยจับตอนเช้าก็ได้เนาะ
กาอีก เออ
โอ้
พรุ่งนี้วันอะไรนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แม่ไปทำงาน
ฮะ
พรุ่งนี้แม่จะไปทำงาน
พรุ่งนี้วันจันทร์เหรอหรือวันอังคาร
ทำงานคาน
อ๋อ
อืมปลาดุกอยู่นี่นี่
อยู่หลายตัวอยู่ปลาดุก
ลูกกลับเดินทางบ้านแล้วแม่เรียกของ
ได้ไหมได้ไหม
ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เธอจะใส่ได้นะ
ปลาดุกหลายตัว
อือจับปลาตองไก่
นี่นี่นี่ข้างหลังพี่เอกน่ะเอาเอานี่
ปลาดุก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 
โอ้ย
โอ้โหปลาดุกตัวนี้ใหญ่เว้ยปลาดุกตัวนี้ใหญ่เว้ย
เออ เห็นไหม
ลองดูดิ
โอ้โห
ปลาเลย
โอ้โอ้ปลาดุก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 
นั่นเห็นไหมเห็นไหมแม่ช้อนมือเดียวก็ได้เลย
ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุกโอ้โหนี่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 
ไหน
นี่นี่นี่ไม่ไม่
ปลาดุก
โอ้โหโอ้ my
เอ้า
เอ้า เร็ว
อุ้ยเร็ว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 
น่ะ
แก้แค้นมัน
ได้แล้วมาดู
มันเก่งมากเลยนะปลาลูกอะคันคันมือก็ไม่ได้
ทัน เอาลูกเอาเอาตรงพุงอะลูก
ได้แล้วปลาดุก
ฮะ
ปลาดุกจับบ่ได้เยอะเสือ
นี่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  ปลาอะไร
เอ้า
เอาอะไร
ปลาตอยปลากระตอยปลากระตอยปลากระตอย
ปลาหมอหลุด
อยู่นี่จับบ่ได้เยอะเสือมีปลาดุกไหม
ปลาช่อนมันหนีไปหมดแล้วนี่
เห็นบ่เยอะนี่ไหม
อู้มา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 เอาตัวเลย
ปลาดุกหลายตัวอยู่
อืม
เฮ้ยเอ๊ะลูกตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ
ระวังระวังตรงนี้เป็นแมงดาตัวหนึ่ง
ใส่ไป น่ะ แมงดาลูกไม่ใช่แมงตับเต่าถ้าแมงดามันกัดเอานะ
ไหนแมงดาหมูเหรอ
ดูดิ
เอานั่น
โอ้
เฮ้ย
ปู่โดนแล้ว โดนเข้าไปแล้วปู่
โดนอะไร
นี่ขาจอมยุทธนี่
ปลาดุกแทง
โอ้
นู่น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 ตัวนึง
หมอใหญ่
เนี่ย
ปลาดุกเอาสวิงมาให้ปู
เอาสวิงมา
มามามา
อุ้ยอุ้ยกระโดดขึ้นหนีแล้ว
เอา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 นี่มันอยู่ตรงนั้นอะ
นี่มัน
อ๋อปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ ได้ยัง
ลูกเห็นเลยนะ
ใส่บ่เห็น
เจ๊ตรงนู้นอะ ตัวนึง
ปลาอะไร
ไม่รู้อะ มันกระโดดอยู่
โอ้ยบุญยา
หืม
ไอ้อะ
ไหนมันอยู่ตรงไหนปลาดุก
อืมสลิด
เอา
มันไปไหนล่ะ
ของกาย
โอ้นี่มันนี่นี่นี่
เอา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 
ไหน
เอ
นู่นในพงหญ้าน่ะ
อแม่จับได้ไปชนโยนมาตรงลูกตกใจหมดเลย
อ่า
ได้ยังได้ยังแดงแดโอ้
ในนั้นแหละ
วันนี้ได้ปลาช่อนสามตัวแล้วนะเนี่ย
อ่านี่
ปลาดุก มีแต่ปลาดุกหนูปลาช่อนได้สองตัวเองไม่ใช่เหรอลูก
เอา
ว้ายปลาดุก
นั่น
แม่ปิดจนหายแล้ว
ไอ้ลูกยางมันหลุดจนไม่หายเลย
ปลาหมอปลาหมอ
แม่ลูกมองไม่เห็นเนี่ย
ว้าทำยังไงล่ะ
ตาเลยเนี่ย
เดี๋ยวแม่ทำยังไงล่ะ
หายแล้วแป๊บเดียวของลูก
ดีนะปูมาเข้ามา
จืบอาจืบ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 จืบดิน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 
อารมณ์ดีจังเด็กคนนี้เนาะโอ้
มันมีปูแล้ว
ไอ้อีอีไอ้จะมาทับจำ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 ดิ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 แม่แม่ลูกเจออะไรลูกเจออะไรดูไป
โอ้ พอแล้วมั้ง
ปลาหมอสองตัว
เลย
อะไรหอยเหรอ
ปลาหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยมาเก็บตก
นี่ไง
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยว ไปดูว่าเราได้เยอะไหมวันนี้
แม่เป็นอะไร
โอ้ นี่นี่นี่
เจ็บปลากระแยงน่าจะทิ่มแม่
เอาบ่ท่านเด้อปลาดุกเด้อ
เอ้ยแบ๊
เห็นบ่
โอ้ปลาดุก
ตัวใหญ่นะ
อืมอืมอืม
ระวังปลาดุก
แม่กินสะอาดยังอ่ะพวกเนี้ยเนี่ยสะอาด
แย่งมา
โอ้แป๊บเดียวก็ได้เกือบครึ่งถัง
ยัง
เอา
ใส่ไปลูก
แค่ลงถังอีก
มาดูนะครับ นี่
เออ
โอ้
สลิดล้วนๆเลยครับนี่
นี่สลิดบ้านสวนจอมยุทธนะ
ปลาสลิดมีแมงดาด้วยครับ แมงดา
ไม่ใช่สลิดบางบ่อนะเนี่ย
นั่น
นี่ปลาช่อน ไอ
มันจะ
ไอเสือได้
ไอ้เสือได้ตัวใหญ่สุดเลย
ปลาดุก
ใช่
ไหนเสียได้ตัวไหน
ไอ้เสือได้ตัวตัว
ไอเสือได้ตัวนี้ ปลาช่อน
อยู่ไปเรื่อยเลยอ่ะ
มีปลาดุกปลาสลิดปลาช่อนปลาหมอ
ปลาดุก
ปลากระดีกระดี
ปากกระแยง
ปลาตรงกายของแม่ที่ตัวใหญ่ล่ะ
ได้แต่
นี่ไง นี่ไงปลาตองไก่เนี่ย ที่ไม่ได้เนี่ย
ใช
ได้เยอะเหมือนกั่นนะครับวันนี้
เอาปลาเฉย
นั่นไง อยู่ใต้นั้น
เออ
นะปูเอาปลาดุกแบบปูอยากกินปลาดุก
ปูงาวปลาดุกไปกิน
บ่
ไปกิน เยอะเนี่ยไม่รู้กินไงหมดเนี่ย
อืม
เอาให้จอมหยุด
นี่ปลาเนี่ย
จับปลาดุกมันถิ่มมือกู
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาดุกเอาปลาช่อนปลาเอาปลาช่อนแล้วจอมยุทธ
ปลาอะไรอ่ะแม่
เพิ่งเพิ่งจับเสร็จพอดีปู่งามาช่วยจับมาช่วยสะ
อือ
ก็
แล้วกับเจ้าเสือนะครับ
ได้เยอะพอสมควรครับวันนี้ปลาสลิดเยอะเลยมีแต่แม่ใหญ่ๆ
ตอนจะทำอาหาร
ปลาช่อนปลาหมอ ครับ
เราได้ลองเลือกตัวไหนว่าจะมีปลาอะไรบ้าง
อืม
เราได้ต้อง
ก็คงเอาขังไว้กินไล่หลายวันนะครับวันอ่าปลาครั้งนี้
นับ ปลาก่อนนะครับ เอามาเรียงกันไม่ต้องนะ นับอย่างนี้ไปเลย
อืมโอเคครับนี่ก็ฝากติดตามบ้านสวนจอมยุทธเนี่ยนะครับ
ตั้งหลายชนิด
ครั้งหน้าเราจะไปสู่ปลาจับปลาตรงไหนก็คอยติดตามนะครับ
กดจับจะไปกดติดตามด้วย
ครับ
เข้าใจ